พันตำรวจเอกทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม มอบหมายให้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ และกรมบังคับคดี ร่วมกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัด สถาบันการเงิน และภาคีเครือข่าย จัดงานมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม ขึ้นใน 77 จังหวัดทั่วประเทศ เพื่อเดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้สินทั้งระบบให้กับประชาชน ตามนโยบายของรัฐบาล สำนักงานยุติธรรมจังหวัดขอนแก่น และสำนักงานบังคับคดีจังหวัดขอนแก่น จึงได้จัดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม ครั้งที่ 5 ในวันเสาร์ที่ 20 เมษายน 2567 ณ โรงแรมพูลแมนขอนแก่นราชาออคิด โดยได้รับเกียรติจากพันตำรวจเอกทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานในพิธีเปิด นายไกรสร กองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น กล่าวต้อนรับ และนางสาวเอมอร เสียงใหญ่ อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกล่าวรายงาน ภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย การสร้างวินัยทางการเงิน การจัดนิทรรศการ การให้คำปรึกษาทางกฎหมายและการเงิน การไกล่เกลี่ยหนี้สิน โดยเชิญชวนลูกหนี้กว่า 19,858 ราย เข้าร่วมกิจกรรม นอกจากนี้ยังมีการมอบเงินเยียวยาแก่ผู้เสียหายในคดีอาญา และมอบป้ายศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ผลการจัดงานมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 2,517 ราย สามารถไกล่เกลี่ยสำเร็จ 1,727 ราย จาก 1,744 ราย คิดเป็นทุนทรัพย์ร่วม 491 ล้านบาทเศษ สามารถลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนเป็นเงิน 105 ล้านบาทเศษ